สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ผมขอนำเอาบทบรรณาธิการจากหนังสือพิมพ์แนวหน้าออนไลน์มานำเสนอครับ คนละยำกู้สร้างหนี้ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 5 เมษายน 2566 ที่พรรคเพื่อไทยเปิดนโยบายหาเสียงที่เรียกว่าเรือธงแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต 10,000 บาทแก่ประชาชนอายุ 16 ปีขึ้นไปทุกคน ที่เมื่อถึงเวลาจริง กลับไม่ตกผลึก ทำให้เกิดภาพที่ค่อนข้างชัดเจนว่า นโยบายเรือธงนี้ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตไม่ล่มสลายก็เกยตื้น ชุลมุนชุลเกเซโรงังจนในที่สุดก็กลายเป็นเมนูคนละยำส่งต่อถึงประชาชน ถ้อยแถลงของท่านผู้นำเศรษฐาทวีสิน เมื่อบ่ายวันศุกร์ที่ 10 พฤศจิกายน 2566 เป็นการแถลงจากผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงินดิจิตอล 10,000 บาท ผ่านดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ ที่มีการถกใน 5 ประเด็น คือเรื่องหลักการโครงการ เรื่องที่มาที่ไปของเงินเรื่องของใครได้รับบ้าง เรื่องของการใช้กับสินค้าประเภทใดได้บ้าง เรื่องของระยะทางที่กำหนด ถ้อยแถลงทั้งหมดคือข้อเท็จจริงและเป็นผลสรุปของที่ประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่หรือว่ามีความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปจนหาข้อยุติไม่ได้ ออกอาการต่างคนต่างยำข้อมูลจนท่านผู้นำยำข้อมูลการประชุมออกมาเป็นถ้อยแถลงนั้นเสียเอง จริงหรือ ที่จุลพันธ์อมรวิวัฒน์หนึ่งในผู้ร่วมประชุมคณะกรรมการนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตชุดใหญ่ ที่มีผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทย สำนักงานสภาพัฒน์และกฤษฎีกา มีความเห็นที่แตกต่างไปจากข้อเสนอของนายกในหลายประเด็นเข้าร่วมประชุมระบุว่า ข้อเสนอการออกกฎหมายกู้เงิน 500,000 ล้านบาทเป็นเสียงสำรอกของผู้ว่าแบงก์ชาติเป็นการเสนอแนะที่รัฐบาลและท่านผู้นำเศรษฐาทวีสิน นำข้อมูลมาตีความยำใส่ชุดความคิดแล้วนำมาแถลงต่อสาธารณชนหรือไม่ เพราะมีรายงานว่า เศรษฐพุทธสุทธวาทนฤพุทธซึ่งไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้อย่างมีตรรกะ ทั้งด้านวินัยการคลังทั้งสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันมาตั้งแต่ต้น เสนอว่า ข้อมูลที่แต่ละฝ่ายนำมาเสนอต่อที่ประชุมนั้นเมื่อนำมายำรวมกันแล้วยังน้อยเกินไป ที่จะทำให้มีการพิจารณาเรื่องนี้อย่างรอบด้าน ยิ่งกฤษฎีกาที่ร่วมประชุมเป็นไปได้หรือที่สนับสนุนให้มีแนวทางนี้ในเมื่อมันไม่เป็นไปตามมาตรา 53 ในพรบวินัยการเงินการคลังของรัฐ ที่ระบุชัดว่าการกู้เงินนอกเหนือจากที่บัญญัติไว้ในกฎหมายว่าด้วยการบริหารหนี้สาธารณะให้กระทรวงการคลังทำได้ เฉพาะในกรณีที่มีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการโดยเร่งด่วนและอย่างต่อเนื่อง เพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตของประเทศโดยไม่อาจตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้ทัน ชุดความคิดนี้มาบรรจุในชุดความคิดรัฐบาล ท่านผู้นำเศรษฐาทวีสิน จวงจื่อปราชญ์จีนเมื่อ 2,300 ปีที่แล้ว ตรงกับยุคจั้นขวอ เป็นนักปราชญ์ใหญ่ผู้รังสรรค์แนวคิดอมตะ ที่ถูกจัดอยู่ในสำนักคิดปรัชญาเต๋า เป็นปราชญ์รุ่นหลังเล่าจื้อผู้รจนาคัมภีร์เต้าเต๋อจิง ได้รับการยกย่องเป็นหนึ่งในสามจอมปราชญ์แห่งสำนักคิดฝ่ายเต๋าเล่าว่า มีชายคนหนึ่งรำคาญเงาของตัวเองมาก อีกทั้งยังทนรอยเท้าของตัวไม่ได้ เขาจึงพยายามวิ่งหนีจากทั้งสองสิ่งนี้ แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน เงาและรอยเท้าก็ยังติดตามเขาไป เขาคิดว่าเขาวิ่งเร็วไม่พอ จึงเร่งฝีเท้าไม่ยอมหยุด วิ่งแล้ววิ่งเล่า ในที่สุดก็หมดแรง ล้มลงและถึงแก่ความตาย แล้วจวงจื่อก็ตบท้ายว่า เขาหารู้ไม่ว่า ถ้าเพียงแต่เขาเข้าร่ม เงาก็จะหายไป และถ้าเขานั่งนิ่งๆ ก็จะไม่มีรอยเท้าเลย เราหยิบนิทานเรื่องนี้มาเล่า เพียงเพื่อต้องการเตือนสติท่านผู้นำเศรษฐาทวีสิน ที่หักดิบปิดประชุมด้วยเวลาอันสั้น ด้วยอาการเร่งรีบจนเกินเหตุ ย้ำข้อมูลที่ได้รับจากแต่ละคนอย่างไม่รอบคอบหรือไม่ เพื่อให้ท่านผู้นำฉุกคิด ลดมิจฉาทิฐิตั้งสติให้เกิดสมาธิ เพื่อให้เศรษฐกิจประเทศชาติเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง ไม่ใช่สุขวันนี้เพื่อหนีทุกข์ ทั้งที่ทุกข์นั้นมีอยู่ไม่จบ แต่ไปรออยู่ในอนาคต คนทุกวันนี้ไม่ต่างจากคนหนีเงา พยายามทำทุกอย่างเพื่อหนีทุกข์ โดยคิดว่าเป็นความสุข แต่ทุกข์ก็ยังตามมาไม่หยุด เขาหารู้ไม่ว่า ความทุกข์จะหมดไป เมื่อเขาหันหน้าเข้าหาร่มแห่งธรรมะ และทำใจให้สงบนิ่ง ถึงที่สุดแล้ว ใครจะมีความสุขหรือไม่ ไม่ได้อยู่ที่ว่าเขาออกไปตักตวงแสวงหาทรัพย์สมบัติ และชื่อเสียงกิตติยศได้สำเร็จหรือไม่ แต่อยู่ที่เขามีความสงบนิ่ง จนเกิดสมาธิสติปัญญาได้มากน้อยแค่ไหน Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลเพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty